ตอบคำถาม
ว่า
member ผมหน่อยนะครับว่า คุณเขาเป็น
Member
member ผมต้องรีบตอบเพราะว่าเขาจ่ายตังรายเดือนให้ผมถ้าผม
คนพิเศษ เขา จ่ายตังค์
ทำไมแฟนเพจคุณเยอะผมมีแค่ 37คน
ไม่ตอบเขาจะด่าผม เอาก็ผมดังอะครับ
อ้า
แฟนเพจ
วโอ้โห
เบนมีตั้ง 66คน
ไม่ใช่พี่มันรวมกัน
ดังยิ่งกว่าพันกร
มันรวมกันหมดเลย
ของพี่ 39
นะ
ดังพันกร
เหรอ
ดังมันก่อน
ของผม 17เห็นไหมผมเยอะกว่า
เออ
อะไร
มีการเกทับ
เขาถามว่าแนะนำกีตาร์โปร่งบลูที่เล่นสไตล์ Lightnin' Hopkins หน่อยครับ ไม่มีความรู้เรื่องกีตาร์โปร่งเลย Lightnin' Hopkins ก็ใช้ J45
อืม
คือบลูส์เนี่ยมันจะมีอยู่ถ้าเป็น Texas style เนี่ยพวกนี้ J45 หมด
อืม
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 แล้วก็ถ้าเป็นสายพวกแบบโรเบิร์ตจอห์นสันก็จะเล่น L Gibson L1
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
L 0อะไรสักอย่างนึง
อ่า LOO
LOO ใช่เพราะว่า มันคือไอ คือเท็กซัสคือถ้าเราเล่นสายคือกีตาร์โปร่งเนี่ยมันจะมีสาย 2 แบบก็คือ fingerstyle กับสาย dynamic
อ่าฮะ
สาย compress กับสาย dynamic ดีกว่า
อืม
ถ้าจะเล่น fingerstyle แบบกุ้งกิ้งเหมือนที่บอมชอบคือสาย compress
อ่าฮะ
คือต้องเอาเพชรคือ balance กรึ้งออกมาเนี่ยแบบเรียนกับอีกอันคือสาย strum ต้อง strum ก่อนโน้ตถึงจะโผล่มา
อืม
ต้อง strum แรงพวกนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยพวกเท็กซัสในลิฮอปกินพวกนี้มันจะเน้น strum
อืม อ๋อใช่ เสียงมันต้องอั้นนิดนึงไม่งั้นมัน overtone ใช่อั้นให้ซ้ำ
อันเพื่อให้ strum เพื่อให้ strum ถึงจะโผล่ถ้ามันโผล่มาเลยมันจะโผล่แค่นั้น
เบนพูดถูก
อืม
ของพี่เล่นคุงกิ้งเนี่ย sound ต้องมาอย่างนี้
ใช่ balance ต้องจัด
นี่ขนาดกุ้งกิ้งเนี่ย
นิดนึงเนี่ยมันต้องมาแล้วตอบ
ใช่
อืม
สนองการเล่นพี่ตลอดแต่ถ้าอย่างที่เบนบอกอะสมมติบลูส์
ใช่
อืม
ผมพูดพวกร็อกหรือว่าอย่างที่บอกอะ bluegrass อะไรเงี้ยมันต้องกีตาร์ต้องอั้นนิดนึง
มีต้อง strum ใช่
เขาต้องการแรง
ใช่
attack มัน
ใช่ใช่เหมือนกับสมมติเขาดีดหมดเนี่ยแต่ว่าดีดไปแต่ว่าเขาต้องการบางเส้น
มันจะออก
คือใช้ pick เนี่ยมันจะไม่ได้เลือกเหมือนในมือใช่ไหม
นิ้วอ่า
ทีนี้มันกลายเป็นว่ามันต้องคุมที่ข้อมือแล้วสะบัด
นะฮะ
สมมติว่าผมจับคอร์ด G อยู่แล้วผมจะสะบัดทุกเส้นแต่ให้สายสามดังกว่าเนี่ย
อืม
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 นึกออกไหมฉะนั้นสายอื่นต้องจม
อืม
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 แล้วผมค่อยตวัดที่สายสาม
โห อ่า
อืม
กีตาร์พวกนี้มันต้องเป็นกีตาร์ที่มันลึก
อืม
ไม่งั้นโอ้โหดีดปุ๊บแม่งชัดทุกเส้นเลย
มันมาหมดเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกดีดมันก็ตายเนี่ยไม่มีปัญหา
อืม
นี่คือสาเหตุว่าทำไม มันจะมีสองสายสาย dynamic กับสายเนี่ยอย่างถ้าแคปตันเนี่ยมันคือผสมแล้วมันเป็น modern คือเล่นบลูแต่เล่นด้วยความแบบป๊อป
อืม
อ่าฮะ
พวกนี้มันก็จะใช้ Martin พวก OM อะไรพวกที่มันเป็นทรง double O อะไรพวกนี้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราให้มันลึกหน่อยก็จะเปลี่ยนฉะนั้นมันก็มีสองสายอ่ะง่ายๆถ้าโปร่งถ้าบลูนะมีสองสายสาย dynamic หรือสายกุ้งกิ้งแค่นั้นเอง
อืม ชัดเจน